แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ 1,000 คำสำหรับรถถังไทยปี 2026 รุ่น Phantom Stryker สำหรับช่อง YouTube Auto Brew โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับ ตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brew วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถถังไทยรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 ที่มีชื่อว่า PhantomStryker รถถังต้นแบบสุดล้ำที่กองทัพไทยได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองกำลังภาคพื้นดินอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน PhantomStryker ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือผลลัพธ์ขององค์การผสมผสานเทคโนโลยีทางทหารชั้นสูงกับแนวคิดการรบยุคอนาคต โครงสร้างของ PhantomStryker ใช้วัสดุผสมผสานระหว่างเกราะคอมโพสิตพิเศษ และแผ่นเกราะนาโนคาร์บอนที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยและพันธมิตรระดับโลก ส่งผลให้ตัวถังมีน้ำหนักเบากว่ารถถังทั่วไปถึง 20%แต่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะขนาด 120 มิลลิเมตร ได้อย่างสบายและยังสามารถป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ด้วยระบบเกราะปฏิกิริยาเชิงรุกที่ฝังอยู่รอบคัน PhantomStryker ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดเจเนเรชันใหม่แบบ V12 เทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 1,800 แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทะลวงผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบากอย่างป่าภูเขา ทะเลทราย หรือแม้กระทั่งพื้นที่ลุ่มน้ำด้วยระบบช่วงล่างแปรผันอัจฉริยะที่สามารถปรับความสูงต่ำของตัวถังได้ตามสภาพพื้นที่ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ PhantomStryker โดดเด่นคือระบบอาวุธหลักปืนใหญ่ขนาด 130 มิลลิเมตร อัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะแบบ APF SDS และกระสุนระเบิดแรงสูงแบบ HEAT พร้อมระบบโหลดอัตโนมัติที่สามารถยิงได้ต่อเนื่องถึง 8 นัดภายใน 10 วินาที และยังมีระบบเล็งเป้าด้วย AI อัจฉริยะที่สามารถตรวจจับศัตรูได้ในระยะกว่า 4 กิโลเมตร แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุด นอกจากอาวุธหลักแล้ว PhantomStryker ยังติดตั้งป้อมปืนรองแบบรีโมทคอนโทรลที่ใช้ปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร และระบบยิงจรวดต่อต้านอากาศยานขนาดเบาเพื่อป้องกันการโจมตีทางอากาศ รวมถึงโดรนโจมตีที่สามารถปล่อยจากหลังคารถถังเพื่อเข้าทำลายล้างเป้าหมายในระยะไกล โดยไม่ต้องเสี่ยงให้พลประจำรถถังตกอยู่ในอันตราย ภายในห้องควบคุมของ PhantomStryker ถูกออกแบบด้วยแนวคิดความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุด เบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกหน้าจอสัมผัสแบบ Full Tactical Display รอบตัวและชุดควบคุมแบบ Holo Interface ที่ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งการได้ทันทีผ่านการสั่งด้วยเสียงหรือท่าทาง พลขับสามารถมองเห็นพื้นที่รอบตัว 360 องศาผ่านระบบกล้องอินฟราเรดและเรดาร์แบบ LiDAR ที่ติดตั้งรอบคัน เทคโนโลยีเด่นอีกอย่างหนึ่งของ PhantomStryker คือระบบพรางตัวแบบ Active Stealth ที่สามารถปรับสีตัวถังให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมโดยรอบได้อัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นป่าทะเลทราย หรือแม้แต่เวลากลางคืนตัวรถถังสามารถลดอุณหภูมิภายนอกให้ใกล้เคียงกับอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมเพื่อเลี่ยงการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรดจากศัตรู และยังมีระบบต้านสัญญาณเรดาร์แบบคลื่นรบกวนเพื่อป้องกันการล็อกเป้าหมายจากอาวุธนำวิถีอีกด้วย PhantomStryker ยังสามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบผ่านระบบสื่อสารล้ำยุคที่รองรับทั้งสัญญาณ 5G ดาวเทียมและระบบเชื่อมโยงข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ผู้บัญชาการสามารถวิเคราะห์ข้อมูลทางยุทธวิธีได้ทันทีจากศูนย์บัญชาการหลัก และยังสามารถส่งคำสั่งกลับมายังรถถังผ่านคลาวด์ความปลอดภัยสูงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ในการฝึกซ้อมสนามรบจำลองที่จังหวัดลพบุรี PhantomStryker ได้แสดงศักยภาพเหนือชั้นโดยสามารถหลบหลีกการโจมตีจากโดรนติดอาวุธได้อย่างแม่นยำ พร้อมกับตอบโต้เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำระดับเซนติเมตร ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเคลื่อนที่หรือซ่อนตัวอยู่หลังแนวป่า PhantomStryker ก็สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ภายในไม่ถึง 3 วินาที ภารกิจหลักของ PhantomStryker คือการสนับสนุนแนวหน้าในการรบแบบผสมผสาน ทั้งภารกิจเข้าตีในแนวลึกป้องกันจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และการต่อต้านยานเกราะศัตรูถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของกองทัพบกไทยยุคใหม่ที่พร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทุกรูปแบบ หลายประเทศในอาเซียนเริ่มให้ความสนใจใน PhantomStryker และมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมของบางประเทศเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนเจรจาเพื่อขอซื้อลิขสิทธิ์การผลิตหรือสั่งซื้อรถถังรุ่นนี้โดยตรงจากประเทศไทย ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่สามารถส่ง